สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับโจแจน EP ที่ 236 ครับแต่พระบ้านมาหนึ่งชุด มาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับชื่นชอบพระองค์ไหนสนใจพระองค์ไหนก็โทรมาปิดโทรมาสอบถามได้ครับ ที่เบอร์ 0892141595 นะครับผม มาดูพระองค์แรกเลยนะครับ นี่ฮะพระองค์แรกครับ อันนี้เป็นถุงย่ามครับ ถุงย่ามหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ อันนี้ย่ามเก่าครับ ถุงย่ามเก่านี่ฮะ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ฮะ ย่ามมหาลาภนะครับ เป็นยัน อันนี้เก่าจริงคลาสสิกมากครับ นี่ฮะ ข้างในก็จะเป็นรูปหลวงพ่อแพรนี่ครับ หลังเป็นยันนี้ฮะ นี่ฮะ เป็นย่ามเก่านะครับ ย่ามหลวงพ่อแพรนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ พร้อมรูปครับ นี่ครับ นี่เก่าคลาสสิกมากๆครับ ย่ามเก่าๆนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ครับ ย่ามเก่าหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ นี่พร้อมรูปถ่ายแล้วก็ผ้ายันครับ นี่ครับ เอารายการแรกนะครับ เอา400 บาทนะครับ ย่ามหลวงพ่อแพร400 บาท ต่อไปรายการที่สองครับ รายการที่สองครับ อันนี้เป็นเหรียญครับ เหรียญหน้าเกี้ยวนะครับ นี่ฮะ หน้าเกี้ยววัดตีนะครับ วัดตีจินดาอะไรนะครับ นี่ฮะ นี่นะฮะ ปี20นี่ฮะ26นะครับ น่าจะเป็นรุ่นสองครับผม นี่ครับ เหรียญหน้าเกี้ยวนะครับ วัดตีจินดาพัฒนารามนะครับ นี่ฮะ ปี26นะครับ มีสามเหรียญสวยวิ่งวิ่งเลยนะครับ สามเหรียญสวยวิ่งวิ่งครับ สามเหรียญนี้เอา400 บาทนะครับผม วัดตีจินดา26ปี26ครับ สวยวิ่งวิ่งเลย ไปรายการที่ นี่ฮะ รายการที่สามครับ นี่เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับ หลังเป็นยันฮะ นี่ฮะ ขี่ไก่หางสามเส้นสี่เส้นเลยนะครับ นี่ฮะ เนื้อหาเก่า ดูนะครับ นี่มาดู นี่ครับอุดผงนะครับ นี่ฮะเอา300ครับผม300 บาท นี่ครับหลวงพ่อปานขี่ไก่300 บาทครับ นี่ครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อหาคลาสสิกดีนะครับ นี่ฮะ300ครับ รายการที่สามไปรายการที่สี่ครับ รายการที่สี่ที่เป็นนี่ฮะหลวงปู่ทวดครับ อันนี้เป็นเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านมีอยู่สององค์นะครับ อันนี้ไม่ทราบที่ว่าเป็นสำนักไหนหรือหลวงพ่ออะไรสร้างนะครับ นี่ฮะ แต่เป็นพระแท้ดูง่ายครับ นี่ครับ ดูนะครับ เนื้อว่านแห้งแก๊กเลยครับ โอ้โห ดู ว่านเก่าจริงครับ เป็นหลวงปู่ทวดครับ นี่ฮะ ดูข้างหลังนะครับ นี่ฮะ เป็นเนื้อว่านผสมผงครับ เก่าจริงครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับคู่นี้ครับคู่นี้เอา350ก็แล้วกันครับจัดไปครับพระแท้ๆครับผม350ต่อไปรายการที่5ครับอันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับนี่ฮะสมเด็จ เนื้อหาค่อนข้างเก่าๆอย่างนี้ครับดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับพระสมเด็จเนื้อหาเก่า มีมวลสารแบบ สุดๆครับนี่ฮะ นี่คือรายการที่5ครับผม นี่ฮะ นี่นะครับ พระสมเด็จรายการที่5ครับนี่ ครับ นี่เอา350ครับผมขออนุญาตเปิดที่350ครับพระสมเด็จรายการที่5ต่อไปรายการที่6ครับอันนี้เป็นพระสมเด็จนี่ฮะ รายการที่6นะครับนี่หลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับด้านหน้า นี่นะครับด้านหน้าเขาจะมีทองครับนี่ฮะทองเก่าๆเนี่ย ดูใบหน้าดูโอ้โหดู นี่ครับ นี่เอา300ครับผมรายการที่6นะครับ300 บาทครับดูนะครับ นี่ครับด้านหลังเขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่300ครับผมรายการที่6นะครับ นี่ครับ300 บาท รายการที่7ครับเป็นพระสมเด็จนี่ฮะ สมเด็จพิมพ์วัดเกต7ชั้นนะครับ นี่ครับ ดูเนื้อนะครับเนื้อเขาจะแก่น้ำมันหน่อยครับนี่ครับ นี่นะครับ7ชั้น ฐานนะครับแม่เนื้อแก่น้ำมัน สวยมากครับนี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับมวลสารเขาจะเป็นอย่างนี้นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่คือรายการที่7นะครับนี่ครับผม รายการที่7เอา300ครับผมรายการที่7ไปรายการที่8รายการที่8อันนี้เป็นสมเด็จไม้แกะเก่ากับนี่ฮะกะลา สมเด็จกะลานะครับเอาสมเด็จกะลาดีกว่านี่หลังยันนะครับ หลังมีจานยันอย่างนี้ฮะ โอ้สวยจริงๆครับแล้วเก่าคลาสสิกมากดูฮะกะลาเก่า นี่ครับ นี่ครับแล้วเป็นสมเด็จอันนี้สมเด็จไม้แกะเก่าจริงครับนี่ฮะดูไม้นะครับเห็นไหมครับ โอ้โหสมเด็จไม้แกะเก่าบ้านๆอย่างนี้ครับนี่ฮะ นี่ครับ ไม้แบบ แม่ไม้มีอายุครับ นี่นะครับ แพ็คคู่นี่ครับแพ็คคู่เนี่ย นี่ฮะแพ็คคู่นี่ครับเอา350ครับผม สมเด็จกับกะลาแกะนะครับ350ต่อไปรายการที่9ครับนี่รูปหล่อหลวงพ่อโตวัดหลักสี่นะครับนี่ครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อโตวัดหลักสี่นะฮะ ดูนะครับ นี่ฮะเป็นหล่อโบราณท่าน ดูนะครับนี่ ตามซอกเห็นน้ำทองอยู่นะครับหล่อโบราณนะครับ ดูใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับ ด้านข้างเห็นไหมครับ หลวงพ่อโตวัดหลักสี่นะครับนี่ฮะ โอ้โหหล่อคลาสสิกเอา350ครับผมนี่ขออนุญาตเปิดที่350นะครับนี่ฮะ หลวงพ่อโตวัดหลักสี่นะครับ350รายการที่9ครับต่อไปรายการที่10ครับ รายการที่10นี่ฮะสมเด็จเนื้อหาเก่าๆจี๊ดๆอย่างนี้ครับนี่ฮะพระสภาพใช้มาหน่อยครับ นี่ฮะ ดูนะครับ นี่ฮะ แล้วดูโอ้โหดูเนื้อเนี่ยมวลสารเห็นไหมครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับผม ดูด้านข้าง ด้านหลังนะครับไล่ไปทีนี้โอ้โหเนื้อเก่าจริง นี่ฮะเนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ อุ้ยเนื้อ เอา350ก็แล้วกันครับสมเด็จนี่ฮะ นี่ครับผมสามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ350รายการที่ นี่ครับรายการที่11ครับอันนี้เป็นสมเด็จนี่ฮะ อันนี้เป็นสมเด็จวัดขุนอินทร์ประมูลนะครับนี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับดูนะฮะ นี่คือคราบกุ เก่าจริง อุ้ยเนื้อ นี่ฮะวัดขุนอินทร์ประมูลนะครับนี่ครับนี่มีนะครับ หมอนรองฐานอยู่นะครับสองข้างเลยนะครับแล้วดูเนื้อนะครับ โอ้ยเนื้อตุ๊บตับมากเลย เนื้อเก่าคลาสสิกนี่คราบกุเห็นไหมครับเข้าขาวกุ นี่ครับ นี่นะครับวัดขุนอินทร์ประมูลนะครับนี่ครับคราบกุเก่าๆนี้ ต้องจัดแล้วนะครับนี่ฮะ เก่าธรรมชาติมากครับสวยงาม นี่ครับ วัดขุนอินทร์เอาขออนุญาตเปิดที่450ครับผมนี่ฮะสวยเหมือนเดิม รายการที่11นะครับต่อไปรายการที่12เอานี้สมเด็จไม่ทราบที่นะครับนี่ฮะ เนื้อหาแบบ แห้งแก๊กเลยนะครับ ดูนะครับสมเด็จไม่ทราบที่ นี่นะฮะ นี่ครับผม ดูนะครับ คราบความเก่าของ ดูด้านหลังนะครับเห็นไหมแห้งแก๊กเลยนะครับ นี่ครับ สมเด็จไม่ทราบที่รายการที่12นะครับนี่ฮะ เอา300ครับผมอนุญาตเปิดที่300ครับ ต่อไปรายการที่13ครับเอา13มา นี่ฮะ จอบเล็กครับ จอบเล็กนี่ครับหลวงพ่อเงินครับนี่ฮะจอบเล็ก จอบเล็กน่ารักมากครับ แพ็คคู่เลยนะครับจอบเล็กแพ็คคู่เลยนะฮะ นี่ฮะ นี่อีกองค์นะครับนี่คือเนื้อหาเก่านี้ครับแล้วก็อีกองค์นะครับนี่ฮะ นี่ครับ คลาสสิกมากดูนะครับ สวยคนละแบบครับนี่ฮะเท่ากันเลยนะครับนี่ครับพิมพ์ นี่ฮะข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ฮะจอบสององค์นะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงิน นี่ครับ คู่นี้นะครับคู่นี้เอา450ครับผมจอบเล็กหลวงพ่อเงินครับ450ครับโอ้จัดไปครับคู่นี้ น่ารักครับผม ต่อไปรายการที่14อันนี้เป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับนี่ฮะ เป็นพระปิดตาแบบ แม่คลาสสิกจริงฮะ ดูเนื้อหาความเก่า ตามซอกนะครับ นี่ครับ นะครับร่องรอยการตัดแต่ง แล้วดูด้านข้างนะครับ แม่ เนื้อเขานี้ได้ใจจริงๆครับ รายการที่14ครับเอา300แล้วกันครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาครับพระปิดตา ไปรายการที่15ครับอันนี้เป็นลีลาใบหอกครับนี่คือความเก่าของลีลาใบหอกหลวงพ่อสวงนะครับนี่ฮะ นี่ครับพี่ๆในดูแล้วชอบนะครับจัดไปนะครับ ลีลาใบหอกหลวงพ่อสวงเอา300ครับผมนี่ฮะ ใต้ฐานนะครับ นี่นะครับเอา300 บาทครับ รายการที่15ต่อไปรายการที่16สมเด็จนี่ฮะสมเด็จ โอ้โหเนื้อเก่ามากนี่ฮะ เนื้อแบบ แกร่ง สุดๆเลยนะครับนี่ครับ นี่นะครับ เนื้อแกร่งจริง นี่นะครับนี่คือพระสมเด็จรายการที่16นะครับ เอา300ครับผมรายการที่16พระสมเด็จ <coughs> ต่อไปรายการที่17มา นี่ฮะ นี่คือนางพญาครับ นางพญาเนื้อหาแบบโอ้โหเก่าจริง นี่นะครับนั่น นี่นะฮะ นี่นะครับผม นางพญานะครับ ตัวตัดเนื้อหา แม่เก่าสุดๆสวยงามครับนางพญารายการที่17เอา300ครับผมนางพญาเอา300ครับ ต่อไปรายการที่18ครับอันนี้เป็นพระรอดครับเนื้อดินนะฮะ เนื้อดินพระรอดเนื้อดินครับน่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็น หลวงพ่อลีหรือเปล่าครับนี่ฮะเป็นเนื้อดินเก่าจริง พิมพ์เหมือนหลวงพ่อลีเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับเป็นพระรอดเนื้อหาเก่าครับเนื้อดินแบบ แม่สุดๆครับ ดูนะครับ โอ้โห สวยงามครับผมนี่ฮะ <coughs> พอรอดรายการที่18นะครับเอา300ครับผม ขออนุญาตเปิดที่300รายการที่19ครับอันนี้เป็นนี่ฮะ หลวงปู่สุขครับผม หลวงปู่สุขอันนี้เนื้อสำริดครับ นี่ฮะ เนื้อจะออกสำริดสำริดหน่อยนะครับนี่ครับ ดูนะครับเนื้อออกสำริด หลังมีจานด้วยนะครับเห็นไหมจาน เนื้อออกสำริดเลยครับ นี่ฮะหลังจานเขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมโอ้โหจานสวยมากครับ เนื้อออกสำริดสำริดนี่ฮะนี่ฮะ หลวงปู่สุขเนื้อสำริดนะครับนี่ครับ เนื้อ350ครับผมหลวงปู่สุขเนื้อสำริดนะครับนี่ฮะ350รายการที่19ไปรายการที่20ครับผม20เอา นี่ดีกว่าครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นชินราชอันนี้เป็นพระชัยนะครับมาคู่กันเลยนะครับแพ็คคู่เลยนะ นี่ฮะพระชัย นี่เป็นชินราชครับ ชินราชครึ่งซีกนะครับแล้วเนื้อหาเก่าจริงนะฮะดูนะฮะ เห็นไหมเนื้อหาเก่าๆเนี่ยชินราชครึ่งซีกกับพระชัย นี่ฮะพระชัยครึ่งซีกคือกันนะครับ นี่ฮะ โอ้สวยงามครับนี่ครับ ดูรอยการตะไบนะครับ ก็ดูนะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะ พระชัยครึ่งซีกกับ นี่ฮะ ชินราชครึ่งซีก คู่นี้เอา450บาทครับผมขออนุญาตเปิดที่450ต่อไปรายการที่ 21ครับ21นี้เป็น มเหสวนหลวงพ่อโบยอันนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับนี่ฮะมาแพ็คคู่งี้ครับ พี่ใดดูแล้วนะครับชื่นชอบนี่ครับเราดูโลหะเก่าๆนี้เห็นไหมร่องรอย แม่เราดูนะครับเห็นไหมครับ โลหะเก่าๆเนี่ย นี่ครับ นี่คือ นี่ฮะเหรียญหล่อหลวงพ่อไปกับ มเหสวนหลวงพ่อโบยนะครับนี่ฮะ นี่นะครับเหรียญหล่อนี้เก่าๆนี้ครับคู่นี้เอา400บาทนะครับ นี่ฮะ คู่นี้ขออนุญาตเปิดที่400บาทนะครับ นี่ครับผม นี่คือเนื้อหาครับ นี่ฮะคู่นี้ครับขออนุญาตเปิดที่นี่ฮะ400ครับผมนี่ครับรายการที่21นะครับ400บาท ต่อไปรายการที่22ครับ อันนี้เป็น นี่ฮะเป็นเหรียญหล่อครับนี่เหรียญหล่อหลังยันนี้ฮะ อันนี้เอา300แล้วกันครับอันนี้ไม่ทราบว่าเป็น หลวงพ่ออะไรนะครับนี่น้ำทองเนี่ย ตามซอกโอ้โหวิ่งนี่ครับ พระนี่ฮะร่องรอยการแต่งมานะครับดูนะครับยันคมๆนี่ฮะ นี่ฮะแล้วใต้ถาดนะครับร่องรอยการแต่งตัดช่อนะครับนี่ครับ เอา300ครับรายการที่22นะครับนี่เหรียญหล่อเก่าเนี่ยนี่ครับเก่าจริง นี่ครับเอา300ครับ ต่อไปรายการที่ 23ครับอันนี้เป็น นิพพชัยหลวงพ่อดำครับ วัดกุดีครับผมวัดกุดี นี่ฮะหลวงนี่พ่อดำครับ ฝังเขี้ยวมาป่านี่ครับอยู่ข้างในนี่เห็นไหมครับ นี่ครับพระชัยองค์เล็กนี่เขี้ยวมาป่าครับน่ารักมากเอา300ครับผมนี่ฮะ เขี้ยวมาป่า เนี่ยสายเหนียวครับผมแห่ง เมืองปาจีนนะครับ นี่ฮะ สวยเดิมๆครับอันนี้เอา300ครับหลวงพ่อดำ ไปรายการที่24ครับอันนี้เป็นนี่ฮะวัดขุนอินทร์ประมูลครับพิมพ์นิยมครับผมนี่นิยมต้องมีเส้นนี้ฮะนี่ครับแล้วดูเนื้อนะครับแม่เนื้อความเก่า ความเป็นธรรมชาติจริงๆเลยนะครับนี่ครับ โอ้แล้วก็ดูข้างหลังนะครับ นี่ฮะ ข้างหลังเก่าจังอะ นี่ฮะ คือร่องรอยความเป็นธรรมชาติของเขาครับนี่คือวัดขุนอินทร์ประมูลครับ นี่ครับเริ่ม เล่นหาสะสมกันแล้วนะครับนี่วัดขุนอินทร์ประมูล พิมพ์นิยมนะครับนี่ พิมพ์นิยมจะมีนี่ครับเส้น แล้วดูนะครับนี่ฮะหมอน สองข้างแล้วเก่าจริงอันนี้ขออนุญาตเปิดที่400 บาทนะครับ400 บาทรายการที่24ต่อไปรายการที่25ครับ อันนี้เป็นเหรียญนี่ฮะเหรียญหลวงพ่อกวยครับ หลวงพ่อกวยหลังยันนะครับ นี่ฮะ นี่ครับเหรียญไม่บวมนะครับเหรียญคม นี่ฮะตัวหนังสือดูตัวตัดด้านข้างดูหลังยันนะครับ ยันเขาจะเป็นอย่างนี้ครับผม ดูนะครับดูครับ หลังยันนะครับหลวงพ่อกวย นี่ฮะ นี่ฮะคาปิน เหรียญนะครับนี่ครับ นี่ฮะเหรียญหลวงพ่อกวยครับ นี่ฮะเอา300ครับผมเหรียญหลวงพ่อกวยขออนุญาตเปิดที่300ห่วงเดิมๆเลยนะครับ การที่5รายการที่26ครับ26นี่ฮะ26อันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับอันนี้ ดูนะครับ อันนี้ลงชาติแดงมาครับชาติเต็มองค์เลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับลงชาติมาครับ มาดูด้านข้างนะครับ มาดูเนื้อนะครับเนื้อด้านในนะครับเห็นไหมเนื้อด้านในนี่รอยปริ นี่ฮะลงชาติเก่าจริงนะครับนี่ครับ นี่ฮะพระสมเด็จ ดูนะครับ นี่ฮะเนื้อหาเก่าๆสุดครับ รายการที่6เอา300ครับผมพระสมเด็จลงชาตินะครับ ต่อไปรายการที่27ครับ27เอานี่ฮะ สมเด็จเนื้อหาเก่า นี่ครับ แล้วเนื้อหาเนี่ยเห็นไหมครับขาวๆคราบแป้งเดิมๆครับนี่คราบแป้งนี่แห้งติดองค์พระ แหมเนื้อจิตจ้ามากครับ นี่ฮะ ด้านข้างครับเห็นไหมด้านข้าง มีคราบความเก่า วันนี้นะครับ รอยปี รอยธรรมชาตินะครับรอย แม่ นี่ฮะรายการที่27ครับเอา300ครับผมขออนุญาตเปิดที่300ครับรายการที่27ไปรายการที่8ครับ อันนี้เหรียญ สมเด็จปั๊มนี่ฮะ หลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือนะครับ นี่ฮะสมเด็จ เล็กอุ้มบาท ปั๊มพุทธกวักนะครับนี่คือความเก่าเป็นเนื้อทองเหลืองครับแข็งมากนะครับนี่ฮะ นี่ฮะสมเด็จปั๊มนะครับ แข็งมากหลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือนะครับนี่ครับ โอ้ยดูความเก่าแป้งเดิมๆครับแป้งเจิมเดิมๆนี่ฮะแป้งเจิมเดิมๆนะครับนี่ครับ สวยคลาสสิกหลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือนะครับสมเด็จพุทธกวักบาทนะครับแผ่นปั๊ม เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับนี่ฮะ เอา350ครับผมขออนุญาตเปิดที่300ต่อไปรายการที่29ครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับดูนะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนี่ฮะ อันนี้คือตุ่มเดือดธรรมชาติของการหล่อโลหะ นี่ฮะ ตุ่มเดือดนะครับดูนะครับแม่ ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับร่องรอยการเทโลหะออกไปครับ นี่ฮะเกิดจาก เบ้าแตกครับนี่ฮะ แล้วโลหะก็นี่ฮะ เบ้าแตกหรือหุ่นเทียนแตกครับ นี่การแต่งนะครับ ใต้ฐานนะครับตะไบเก่าๆ เนี่ย300ครับผมจอบใหญ่ครับ300 บาทครับนี่สวยเดิมๆเลยนะครับ จอบใหญ่300 บาทครับ ต่อไปรายการที่30เอานี้พระกิ่งเก่านะครับกิ่งเก่ากิ่งไม่ทราบที่นะครับ นี่ฮะพี่ๆได้ทราบที่จัดไปครับกิ่งเก่า กิ่งแบบ แม่สุดๆเลยครับนี่ความเก่าความเป็นธรรมชาติ นี่ฮะอุดกิ่ง แต่งตะไบนะกิ่งเก่านี้ฮะนี่ครับกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะครับนี่ครับ กิ่งเก่า350ครับผมนี่ครับ ขออนุญาตเปิดที่350กิ่งเก่าๆนี่ฮะนี่ดูกิ่งเก่า กิ่งธรรมชาติกิ่งครับ เนี่ยเอา350ครับผม ต่อไปรายการที่ นี่ครับ อ่ะนี่เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับนี่ครับขี้ตา หลวงพ่อเงินนะครับขี้ตาหลวงพ่อเงินสวยเดิมๆเอา300ครับผม นี่ฮะดูนะครับ เห็นไหมครับ เอา300 บาทครับ นี่นะครับ ใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะ นี่คือหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับเอา300ครับผม นี่ครับ300 บาทรายการที่31ไปรายการที่32ครับ นี่เป็นหลวงพ่อทาครับหลวงพ่อทา นี่ฮะ นี่คือหลวงพ่อทานะครับ นี่ฮะเก่าๆนี่เดี๋ยวคลาสสิกมาก นี่ครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก ดูนะครับ เอา350ครับผมหลวงพ่อทานะครับนี่เก่าคลาสสิกมากดู นี่ธรรมชาติขององค์พระนะครับนี่ฮะ เรียกว่า ตุ่มเดือด โลหะร้อนๆเทลงไปแล้วเกิดฟองอากาศดันขึ้นมาครับ นี่ฮะ วัดทาใต้ฐานนะครับ นี่ฮะ350รายการที่32ต่อไปรายการที่33อันนี้เป็น รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อโตครับ น่าจะเป็นโต ไม่แน่ใจว่าโตบางพีหรือเปล่าครับนี่ฮะ รูปหล่อปั๊มโตครับนี่ฮะข้างหลังจะเป็นยันนี้ครับ นี่ฮะ สวยงามครับนี่ ปั๊มแบบธรรมชาติยาขัดแดงยังอยู่เลยนะครับแล้วใต้ฐานนะครับเห็นไหมร่องรอยการปาด อุดกิ่งด้วยนะครับ กิ่งดังนะครับผม นี่ฮะ กิ่งดังยาขัดแดง นี่ครับหลวงพ่อโตน่าจะเป็นวัดบางพีครับผม จังหวัดสมุทรปราการนะครับรูปหล่อปั๊ม นี่เอา350ครับผมหลวงพ่อโตวัดบางพี นี่ฮะพระสวยงามครับน่ารักครับนี่ฮะเก่าคลาสสิกดู ดูก้นก็สวยครับ นี่ฮะ350รายการที่34ครับต่อไปรายการที่35นี่พระพิฆเนศ นี่ฮะวัดสุทัศน์นะครับ วัดสุทัศน์หรือเจ้าพระคุณสนวัดสุทัศน์นะครับนี่ฮะพระพิฆเนศเนื้อหาเก่าจริงดู แม่ เนื้อได้ใจจริงเลยนะครับนี่ครับ <coughs> นี่นะครับแล้วดูนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห ฝุ่นอย่างนี้นี่จบเลยนะครับเอา350ครับเจ้าคุณ สนวัดสุทัศน์ครับ นี่เป็นพระพิฆเนศนะครับพิมพ์ หล่อโบราณ ต่อไปรายการที่35ครับ35เป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่เต่าหลวงพ่อเงินครับ นี่เต่าพิมพ์หล่อโบราณนะครับนี่ครับหล่อโบราณดูความคลาสสิกของหล่อโบราณนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ หล่อโบราณ เม็ด แล้วเม็ดขี้เบ้าเม็ดเนี่ยเม็ดกรวดเม็ดหิน เนี่ยที่ติดอยู่กับหุ่นเทียนนะครับนี่ฮะเต่า หลวงพ่อเงิน นี่เอา400 บาทนะครับเต่าหลวงพ่อเงินนะฮะโอ้โห คลาสสิกมากดูนี่ตะเข็บนะครับ นี่ ครับใต้ก้นนะครับ นี่เต่าหลวงพ่อเงินครับนี่ฮะสวยงามจริงๆ เป็นหล่อโบราณนะครับเอา400 บาทครับรายการที่35ต่อไปรายการสุดท้ายที่36นะครับ นี่เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จตรงนี้คือ พระน่าจะใช้มาครับนี่ฮะ นี่ฮะแล้วเห็น ร่องรอยการนี่ฮะหลุดออกไป แล้วพาดูนะครับเนื้อมวลสารเขานะฮะ ดูนะครับ โอ้ยเนื้อ นี่ครับเราดูด้านข้างนะเห็นไหมครับ เหมือนผ้าโดนล้างมาเลยนะครับ แต่ธรรมชาติร่องรอยมวลสารนะครับเห็นมวลสารนะครับนี่เป็นก้อนก้อนขาวๆ หินเม็ดกรวดนี่ฮะ โอ้โหมวลสารเยอะมาก เยอะจริงๆครับมวลสารนะครับ <coughs> อุ้ย นี่ฮะเนื้อแกร่งหนึกนุ่มเลยครับนี่ครับ ดูชัดนะครับ นี่ โอ้โหองค์นี้แก่มวลสารจริงครับดู นี่ฮะ ก้นคกเลยก้นคก ดูด้านหน้านะครับ นี่ฮะ ดูด้านหน้านะครับความเก่า แล้วมวลสารเขานะโอ้โหเยอะจริงๆนี่ครับ เขาเรียกว่าเนื้อจัดจ้าน เนี่ยเอา400 บาทครับ นี่ฮะ ดูนะครับ เนี่ย โอ้มวลสารนะ เนี่ยจัดจ้านมากครับนี่ครับสมเด็จครับรายการที่36รายการซ้าย400 บาทครับนี่ครับ นี่นะครับ สามารถขอรู้เพิ่มเติมได้นะครับผมนี่ ก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆใดครับชื่นชอบภาคไหน สนใจภาคไหนก็โทรมาปิดโทรมาสอบถามได้หรือขอรูปเพิ่มเติมได้ครับผมที่เบอร์ 089-214-1595 ครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ